โอเคครับก็นะฮะเดี๋ยวเรามาหาบูปินกันต่อนะครับ มาบูปินชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นเกราะโลหะบริสุทธิ์ทนร้อนนั่นเองนะครับ เกราะโลหะบริสุทธิ์ทนร้อนนะเราสามารถปลดล็อกครับมาใช้เองได้นะครับตอนเลเวลสี่สิบนั่นเองนะครับ ส่วนเกราะที่เรา craft มาใช้เองนะครับจะมีการป้องกันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพลังชีวิตอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ส่วนเกราะนะที่ craft มาจากบูปินระดับตำนานนะครับการป้องกันนะฮะจะสูงขึ้นนะครับเป็นสองร้อยแปดสิบแปดนะครับแล้วก็พลังชีวิตนะฮะจะอยู่ที่แปดร้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนบอสนะครับที่ drop blueprint นะฮะจะอยู่ในโซนภูเขาไฟด้านซ้ายมือนะครับอ่า นี่นะครับจะเป็นบอสเอสเทกอนนั่นเองนะครับเอสเทกอนจะอยู่ในถ้ำนะครับ โอเคนะฮะนี่คือหน้าตานะครับของบอสนะฮะเอสเทกอนของเรานั่นเองนะครับอ่ะจัดการมาเลย นี่มัน Dark Souls player Dark Souls ฉบับมีปืน <laughs> ถ้ายิงหัวมันจะแรงกว่านะอุ๊ยอือหือ เรียบร้อยนะครับ โดนเจตดราก้อนเรากระทืบไปอ่ะ นี่นะฮะในส่วนของบอสนะครับ เอสเทกอนนะฮะก็นะฮะดอกแท่งโลหะพานเหมือนกันนะฮะโคตรดีเลยแต่ว่ามันดอกแค่สองเองเหรอ มาบูปินชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นเกราะโลหะบริสุทธิ์ทนหนาวนะครับ เกราะบริสุทธิ์ทนหนาวนะฮะเราจะ craft มาใช้เองได้นะฮะตอนเลเวลสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ เกราะทนหนาวบริสุทธิ์นะฮะ craft เองจะมีการป้องกันอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพลังชีวิตจะอยู่ที่ห้าร้อยนะฮะ ถ้าเรานะ craft จากบูปินระดับตำนานนะครับ พลังป้องกันนะฮะสองร้อยแปดสิบแปดนะครับแล้วก็พลังชีวิตนะฮะแปดร้อยเลยทีเดียวนะครับ บูปินนะครับจะ drop จากบอสที่อยู่ในโซนหิมะนั่นเองนะครับ โซนหิมะจะอยู่ตรงกลางๆนะที่บอสนะฮะจะประจำอยู่นะฮะนี่นะครับ ไลลิน็อกนะครับจะเป็นบอสนะฮะธาตุน้ำแข็งนะแต่บอสตัวนี้น่ารักมากนะฮะ ไม่อยากทำน้องนะ แต่ <laughs> แต่กระทืบไปเยอะแล้วเหมือนกันไม่อยากทำแต่กระทืบจนได้บูปินนะ น้องเขา ต้องเจอ ปะ มาตื่นแล้วอื้ออุ้ยโดนปลุกด้วยสายฟ้าไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย จับก่อน จับก่อน ไปได้เถอะ ไม่อยากฆ่าน้อง เอาโอเคเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ถือว่าสุ่มนะ ไม่ได้นะครับ อุ๊ย จะมีว่องไวมาวะน้อง มาบูปินชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นลูกซองชักยิงนะครับ ระดับตำนานนั่นเองนะครับ ลูกซองชักยิงนะฮะ เราสามารถปลดล็อกมาใช้เองได้ตอนเลเวล สี่สิบสอง นะครับ ลูกซองที่เรา craft มาจะมี damage อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนลูกซองนะที่ craft จาก blueprint ระดับตำนานนะฮะ จะมี damage อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า เลยนะฮะ ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนบอสนะที่ drop blueprint ลูกซอง legendary นะฮะ หรือว่าระดับตำนานนะฮะ จะอยู่โซนทะเลทรายนั่นเองนะครับ จะเป็นบอสนกนะฮะ ซูซาคูนะฮะ เป็นบอสนกธาตุไฟนั่นเองนะฮะ โอ้โห บอสเลเวล สี่สิบห้า เลยนะ บอสตัวนี้คือแบบโคตรแรงเลยนะฮะ โดนไฟมัน เอ้ย ที่โล่งๆนี้ก็ใช้ อาร์ พี จี ได้ละสิ โอ้โห กระเด็นกระดอนนะฮะ โดน โดนพี่เจษเราพี่เจษเราไปถูทำไมเนี่ย อื้อหือ พ่นไฟเราพ่น อาร์ พี จี ไป <laughs> แม้แร่มันจะคราฟแพงก็เหอะนะฮะ ใช้แร่ตั้งห้าอันเรียบร้อยนะฮะ อื้อหือ มา ไม่ขนามือเลย มา เอาน้อง น้องไม่มาเก็บของอะ น้องทำอะไรอยู่ <laughs> น้องมาเก็บของให้หน่อยดิ โอ้โห ไม่ทำหน้าที่เลยน้องยืนเอ๋อบอก เมื่อกี้มึงแบก อาร์ พี จี เดี๋ยวกูโดนลูกหลง โอเคฮะ ก็นะฮะ มีโอกาสสุ่มดอกนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ว่ะ มาบูปินชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับ ระดับตำนานนะฮะ เราสามารถนะฮะครับมาใช้เองนะฮะ ตอนเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ไรเฟิลนะที่เรา craft มานะฮะ จะมี damage อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้า craft ในส่วนของนะฮะ blueprint legendary นะฮะ หรือว่าระดับตำนานนะฮะ damage นะฮะ จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยหกสิบ เลยนั่นเองนะครับ ส่วนบอสนะที่ drop blueprint นะฮะ จะอยู่ในโซนภูเขาไฟนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เบลซามุสนะฮะ จะเป็นบอสที่อยู่ในถ้ำนะครับ ถ้ำที่อยู่นะฮะ ในภูเขาไฟลาวานั่นเองนะครับ มา นี่นะฮะ หน้าตาของบอสนะฮะ จะเป็นบอส สิงโต สิงโตตัวอะไรวะ <laughs> โอ้ย เอาไปเลยจากกันมานะ สิงโตไฟ สิงโตคิงคองอะไรไม่รู้รวมกัน อู้ยโคตรแรงนะ บอกเลยว่าอย่าโดนเด็ดขาดนะมันแรงมาก เกาะเกือบแตกนะ เรียบร้อยนะครับ อ่า จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไหม ไม่ได้นะฮะ โอ้โห ถือว่าได้ยากพอสมควรเลยนะ บูปินชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นหมวกโลหะพานนะฮะ หมวกโลหะพานระดับตำนานนะครับ หรือว่า Legendary นั่นเองนะฮะ เราสามารถนะครับปลดล็อกนะฮะ มาคราฟใช้เองนะฮะ ตอนเลเวล สี่สิบหก นะครับ หมวกที่เราคราฟมานะฮะ จะมีการป้องกันอยู่ที่นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนหมวกนะที่คราฟจากบูปินนะฮะ พลังป้องกันนะฮะ จะมีนะฮะ เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบ เลยนะครับ พลังชีวิตจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ บูปินระดับตำนานนะฮะ จะมีบอสที่ drop อยู่นะครับ จะอยู่ในโซนหิมะนะครับ โซนหิมะด้านซ้ายบนเลยนะฮะ อาจจะเป็นบอสที่อยู่นะฮะ โซนด้านซ้ายสุดเลยนะครับ อ่า เป็นบอส ที่มีชื่อว่าฟอสตาเลียนนะฮะ โอเคมาถึงแล้วนี่นะฮะ ฟอสตาเลียน จะเป็นบอส โอ้ย เป็นม้ามีปีก มันคืออะไร เพกาซัสหรือเปล่า ปุ้ม <laughs> เพกาซัสซัดไปแล้ว ถ้าจะจับก็จับได้นะฮะ อ่า ตัวเนี้ยจับได้ อืม เป็นบอสที่ถือว่าแรงนะฮะ เป็นธาตุน้ำแข็งที่แรงที่สุดแล้วนะฮะ ไอตัวนี้นะฮะ <laughs> ถ้าจะจับก็ดีนะฮะ อุ้ย เข้าใกล้ก็ไม่ได้อีก นี่ก็ต้องจับแบบบลูทูธ <laughs> จับแบบบลูทูธ <laughs> ไอ้น้องตีไปไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จับระยะไกลเองไอ้น้อง เออ จับแบบบลูทูธ <laughs> จับยากกว่าดีกว่า ติดตาม <laughs> ได้ไหม เอ้ย ได้ปะโอเค อ่า เรียบร้อยนะ อุ้ย ถือว่าตัวที่โอเคอยู่ โอ้โห แต่ว่าที่อยากได้คือบูปินนะ <laughs> นะฮะ มาบูปินต่อไปนะครับ จะเป็นบูปินที่นะฮะ ดอกที่เดียวกันนะครับ มาบูปินแรกนะฮะ จะเป็นเกราะโลหะพานทนร้อนนะครับ แล้วก็บูปินที่สองนะ จะเป็นเกราะโลหะพานนะฮะ ทนหนาวนั่นเองนะครับ เกราะทนร้อนนะฮะ เราสามารถปลดล็อกมาครับ ใช้เองนะฮะ ตอนเลเวล สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เกราะทนหนาวนะฮะ จะเป็นเกราะขั้นสุดท้ายนะครับ ปลดล็อกตอนเลเวล ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ส่วนเกราะทนร้อนที่เราคราฟมานะครับ จะนะฮะ มีการป้องกันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ พลังชีวิตจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนเกราะทนหนาวนะฮะ พลังป้องกันจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ พลังชีวิตจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนเกราะนะที่เรา craft มาจาก blueprint Legendary นะฮะหรือว่า blueprint ระดับตำนานนะครับ เกราะกันร้อนนะฮะจะมีการป้องกันอยู่ที่ สี่ร้อย แล้วก็พลังชีวิตนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เกราะทนหนาวนะฮะพลังป้องกันอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ พลังชีวิตนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่า ส่วนบอสนะครับที่ drop นะฮะ blueprint นะครับ ระดับตำนานนะฮะเกราะทนร้อนนะฮะบอสจะมีชื่อว่าเนโคมัสนั่นเองนะครับ แล้วก็นะฮะเกราะทนหนาวนะฮะ บอสนะฮะที่ drop นะจะชื่อพาราดิอุสนะครับจะเป็นบอสนะฮะที่อยู่คู่กันนะฮะโซนทะเลทรายด้านบนนะครับนี่นะฮะพาราดิอุสนะฮะอ่า ชื่อ ชื่อแต่ละชื่อบอสแต่ละตัวนะฮะพาราดิอุสนะฮะอ่าอยู่โซนทะเลทรายด้านบน พาราดิอุสนะครับมันจะอยู่คู่กันเลยฮะสองตัวนะฮะเฮ้ยไปไหนล่ะพาราดิอุสเก็บมาก่อนเฮ้ยพาราดิอุสกับเนโคมัสนะฮะ ต้องล่อมา โอเค จัดการมันลุกนั่นแหละ บอสสองตัวนี้ถือว่านะฮะการป้องกันถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะอ่า อุ้ยอุ้ยในนะก่อขั้นสูง ขัด skill จังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ไม่ โอเค ผมขอจับนะเพราะว่าผมยังไม่มีตัวดีๆเลยนะฮะอ่า เหมือนจะได้โอเคได้แล้วครับ อ่าเรียบร้อยนะโอ้โหแต่เสียดายไม่ได้บูปินว่ะอุ้ยแต่ว่าได้มาดีอยู่ skill ติดตัวมาดีอยู่แล้วก็ต่อไปเป็นพาราดิอุส โอเคตัวนี้ผมจะจับแล้วกันนะฮะ ได้ไหมอย่าดื้อนะ เอ้ยได้นะฮะโอเค เรียบร้อยนะโอ้โหแต่ไม่ได้บูปินว่ะ <laughs> เสียดายไม่ได้บูปินนะฮะคือโอกาส drop คือแบบน่าจะ ยากพอสมควร มาบูปินอันสุดท้ายนะครับจะเป็นเครื่องยิงจรวดนั่นเองนะครับ เครื่องยิงจรวดนะครับเราสามารถปลดล็อก craft ใช้เองตอนเลเวล สี่สิบเก้า นะครับเครื่องยิงจรวดนะฮะที่เรา craft มานะครับจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ และในส่วนที่ craft จาก blueprint นะครับ damage จะเพิ่มมานะฮะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนบูปินนะฮะระดับตำนานนะฮะจะ drop จากบอสเจ็ตดราก้อนนั่นเองนะครับ บอสเจ็ตดราก้อนนะฮะจะอยู่ในโซนภูเขาไฟนะฮะด้านซ้ายมือของเกาะนะครับ เจ็ตดราก้อนนะฮะจะมีเลเวลห้าสิบนะครับ เจดดราก้อน ไม่ขนามือหรอก บอกเลยบอสกูแรง เอาเด บอสตีบวก <laughs> บอสตีบวก บอสอัพดาว จะถูกันไปทำทำไมฮะ อืม น่ารำคาญจริงๆเลย ขัด skill จะขัด skill จะจับก็ได้นะฮะ หรือว่านะฮะฆ่าทิ้งไปเลยก็ได้นะฮะ มีโอกาสได้ นะฮะ บูปินเหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าจะจับก็จับได้นะ ลาก่อน โอเค ได้ไหม ไม่ได้เว้ยเฮ้ย น่าจะได้ยากอยู่นะ อ่ะ เอาน้องมา อืม นะฮะ ก็ถือว่า มีอะไรให้ทำเยอะนะฮะ <laughs> ผู้เล่นจะได้ไม่เบื่อนะ โอ้หาบูปินอีก ตาแตกแน่นอน โอเคครับผมก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะฮะ หรือว่ามีอะไรแนะนำนะฮะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ